คุณผู้ชมครับ นายกรัฐมนตรีขอบคุณลิซ่าที่ถ่าย MV Rockstar ช่วยโปรโมทท่องเที่ยวไทยครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับได้กล่าวถึง MV ของลิซ่าที่มาถ่ายทำที่เยาวราช แล้วก็เป็นที่นิยมสูงสุดทำให้นักท่องเที่ยวนั้นแห่ไปเที่ยวเยาวราช รัฐบาลจะต่อยอดอย่างไรในเรื่องราวเหล่านี้นี่นะครับ ก็ได้ฟังการให้สัมภาษณ์ของลิซ่าที่มาถ่ายทำ MV ที่เยาวราชก็ต้องขอขอบคุณที่คำนึงถึงประเทศไทย ซึ่งเป็นบ้านเกิดของ ตัวลิซ่าทั้งนี้นี่นะครับเยาวราชก็ยังมีศักยภาพสูงมากคนจีนเข้ามาท่องเที่ยวจำนวนมากด้วย แต่ก็ไม่อยากจะพูดถึงแค่เยาวราชอย่างเดียวเพราะว่า ทรงวาดนี่นะครับหรือว่าที่อื่นๆ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับทางวัดภูเขาทองก็มีศักยภาพในการท่องเที่ยว แล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากทีเดียว แต่ส่วนตัวเหนือสิ่งอื่นใดก็คิดว่าความปลอดภัยและระบบสาธารณสุขเป็นเรื่องสำคัญ จึงต้องขอขอบคุณคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่า กรุงเทพมหานครที่ทำงานร่วมกับ เสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาที่ลงพื้นที่ไปดูแลเรื่องความสะอาด สุขอนามัยทั้งหมด แล้วก็การที่ลิซ่ามาโปรโมทเพลง ได้ยอดวิวคนดูหลายสิบล้านวิวตนก็เชื่อว่านักท่องเที่ยวต้องเดินทางมาอย่างแน่นอน ซึ่งมาแล้วก็ต้องไม่ผิดหวังก็คือเรื่องของมาตรฐานความสะอาดรวมไปถึงความปลอดภัย ส่วนกรณีที่ทัวร์ชื่อดังหลายแห่งล้มละลายจะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวที่เราตั้งเป้าหมายไว้หรือไม่ นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าช่วงเกิดโควิด 2-3 ปีที่แล้ว คนที่มีความแข็งแกร่งน้อยก็ไม่สามารถจะอยู่ได้ คนที่แข็งแรงก็ไปต่อ แต่เมื่อล้มก็ต้องมีลุกขึ้นมาใหม่ ปัจจุบันก็มีรายใหม่ๆเกิดขึ้นมา ตอนนี้ตัวเลขที่ ผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยก็เป็นที่น่าพอใจ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เรามีการส่งเสริมการตลาดใหม่ๆ กระทรวงท่องเที่ยวและก็กีฬาก็มีการไปเปิดตลาดใหม่สำหรับประเทศที่มีชื่อลงท้ายด้วยสถาน เพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนกลุ่มประเทศทางตะวันออกกลาง อย่างประเทศอินเดียก็ฟรีวีซ่าให้กับคนไทยแล้ว ก็มีผลตั้งแต่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไป และตนก็จะไปเยือนอินเดียระหว่างวันที่ 15 ถึง 16 สิงหาคมนี้ ซึ่งจะมีการหารืออย่างเป็นทางการครั้งแรกหนึ่งในเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องของการบินที่เราจะเชิญสายการบินของอินเดียนั้นมาลงที่ประเทศไทยมากขึ้น แต่ปัญหาใหญ่นะของการท่องเที่ยวในวันนี้ก็คือจำนวนไฟล์บินที่บินเข้ามาไม่เพียงพอ